ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ ไปหาสอนปลา <laughs> ก็ต้องมาหา แนวไปใส่ต้มปลานะครับเนาะ <laughs> ผักติ้วครับมาหาเก็บดอกผักติ้วนะครับ นี่ผักติ้วก็เป็นต้นอยู่ในนาเฮานะครับเนาะก็ต้องไป เก็บไก่นะครับก็อยู่ในบริเวณพื้นที่นาของเฮาเนี่ยครับ นี่บริเวณ นากับมีต้นผักติ้ว กำลังเป็นดอกพอดีเลยครับ
หนูเก็บดอกมันมา
ไหนดอกเป็นยังไงอะดูที่ดอก ไหนดอกผักติ้วเป็นไงลูก
เป็นอย่างนี้ครับ
ดอกผักติ้วกำลังสวยงามทีเดียวนะครับ
สวยงามทีเดียว
<laughs>
บานพอวอแพ้แว่
บานปอปอเปเป
กินได้นะดอกผักติ้วอ่ะ
ปอปอแปะแปะ
โอ้หนูรู้หนูรู้มันแซ่บมากเลย เก็บดอกผักติ้วอีกแล้ว
กินโชว์สิ
ดอกผักติ้วกินได้ไหม
กินได้
ปลอดสารพิษ อยู่หน้าห้องปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยว
ของอยู่ของกินบืดบ่อยากครับบ่ต้องไปหาไกลครับ หาแค่อยู่น้ำไห้น้ำหน้าห้องกับบืดบ่อยาก ว่างันกะปลาก็ได้หลายแล้ว มานี่ก็มาเก็บผักติ้ว
เอ๊ะมดแดงด้วยนี่พ่อ
เดี๋ยว จะจิกล้องลงให้
มดแดงคุณผัดมดแดง มดแดง เจ้าว่ามดแดงนี่จะมาเกาะใส่กันอีกอยู่
<laughs>
มันยิ่งจะมากัดหนูอยู่นั่นแค่แรงมดแดงเยอะ
ผักติ้วกำลังเป็นดอก
แล้วมันแก่ไปแล้วหนูไม่ได้ช่วยเก็บนะหนูช่วยกิน
ทำไมไม่ช่วยเก็บอะคะ
มันแซ่บเกินไป
นี่ครับต้นผักติ้ว เป็นลักษณะสีเด้อผักติ้วพี่น้อง <laughs> เห็นปะ กำลังเป็นดอกครับสวยงาม นี่ช่อจะเป็นช่อของชีครับ จะอยู่สูงจักน้อยนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> อร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็มดแดงใช่ไหม ทั้งมดแดง
เอาพอได้ไปใส่ ต้มปลาเนาะ
ว้าวนี่ใช่ต้นงิ้วไหม
ต้นผักติ้วครับ
ต้นงิ้ว
ผักติ้วผักติ้ว ผักติ้วมันสิมีหนามเลยเห็นไหม อันนี้คือหนามต้นผักติ้วนะลูกระวังมัน โดนมือนะ
หมดกัดหมดกัดหมดกัดโอ้ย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 
นี่พี่น้องดอกผักติ้วครับจะเป็นช่อของสีเด้อ นี่ ถ่ายซูมเขาเบิ่งไกลๆ หลังจากที่ไป สอนปลาแล้วก็มาหาเก็บผักติ้วนะครับเก็บดอกผักติ้วไปใส่ต้มปลานะครับ <laughs> สอนวิธีการเก็บดอกผักติ้ว ดูครับ เห็นป่ะเนี่ย สวยงามป่ะ
สวยครับสวยครับ
บ่ เขาก็รูดเอาเลย ถ้าเป็นดอกนี่เขาก็ เด็ดเอาก็ได้ นี่ครับเห็นป่ะครับดอกผักติ้ว ชัดไหม
มันเบลอ
เอาชัดๆลูกชัดๆ
โอเคชัดแล้ว
ครับเนาะโอเคสวยงาม
พวกมดมันเตะแล้วนะ